สวัสดีค่ะเอ่อชื่ออิสรภาบัวสำลีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเกี่ยวกับด้านทำผม เป็น technician บริษัท Global Style Trading ค่ะอันนี้ก็คือที่ผ่านมาเนาะ เป็นเกี่ยวกับการเทคนิคในเรื่องของการทำฟทำฟัน แต่เป็นเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า KILBON ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ตามหามานานแล้ว เพราะปกติการจัดฟันหาได้ทั่วไปค่ะ แต่ในเรื่องของปัญหาของเหงือกอูมเนี่ยตามหามาพอสมควร เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องฟัน แต่มีปัญหาเรื่องเหงือกอูมค่ะ แต่พอได้เข้ามาคุยที่นี่ แล้วก็ได้รับการปรึกษาเออต้องบอกเลยว่าพนักงานที่นี่น่ารัก ให้คำปรึกษาที่ดีทำให้การแบบการตัดสินใจยังไม่ยากเลยในการบริการในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมา สาม ปีกว่าๆ ก็ค้นพบว่าเออเราตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าการเลือกการทำฟันในเรื่องของความสะอาด แล้วก็การบริการนั้นสำคัญสำหรับเรา แต่เรื่องของเทคนิคของอาจารย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เราเราได้ศึกษามาพอสมควรแล้วว่าเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ได้รับเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมีข้อมูลมาพอสมควร การทำการทำฟันในครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูก แล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงมาจากคนรอบข้างที่ได้ทักว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แบบเปลี่ยนจนต้องบอกต่อ แล้วก็มีคนมาใช้บริการต่อ ต้องใช้คำนี้เลยว่ามีสามารถบอกต่อได้แนะนำเพื่อนมาหลายคนค่ะ เพราะฉะนั้นในวงการของเราแบบในเรื่องของความงามเนี่ยจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การรักษา มันเป็นการดูแลครบวงจรในเรื่องของความงาม แล้วก็ในเรื่องของการดูแลฟันเราด้วย เพราะฉะนั้นการที่มีบุคลิกภาพที่ดีก็มาจากรอยยิ้มด้วย เพราะฉะนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลย อย่างที่บอกเลยว่า คือถ้าเรื่องสถานคือมาง่าย แล้วก็ในเรื่องของความเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการรักษาที่ผ่านในช่วงโควิดมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านเหตุการณ์มานี้ได้ ความสะอาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้เลย แล้วก็เรื่องการบอกต่อ แล้วก็เพื่อนมาใช้บริการต่อเนี่ยไม่ผิดหวังอีกเหมือนกัน เพราะว่าทุกการบอกต่อก็มีการ feedback กลับมาว่าเออเป็นการตัดสินใจที่ดี แล้วก็เราก็ไม่อายใครด้วยที่จะแนะนำคลินิกนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูหาข้อมูลดูศึกษาดู เพราะว่าการรักษาที่ใช้ระยะเวลานานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแบบอยู่กับกับกับระยะเวลา เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ถูกต้องอ่ะรับรองเลยว่าที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ รับรองด้วยว่าบอกต่อได้แบบมั่นใจค่ะ ขอบคุณค่ะ